เอาปิดท้ายเบรกนี้คุณผู้ชมคะมีคุณยายคนหนึ่งอุ้มหลานอายุ 7 เดือนมาจากชัยภูมิ
ครับ
มาตามหาลูกสาวตัวเองก็คือแม่ของหลานเนี่ยค่ะมาตามหาที่พัทยา ตามหาทั่วเลยนะคะ ตำรวจเนี่ยเข้าช่วยเหลือค่ะจนกระทั่งตามเจอตัวลูกสาว ลูกสาวเนี่ยมาอยู่กับเพื่อนชาย ทีนี้ปรากฏว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของการเสพยาเสพติดกันเนี่ยค่ะ เสพจนกระทั่งสมองเนี่ยมันมีปัญหา ขนาดมาเจอแม่เจอลูกตัวเอง หญิงสาวคนนี้เธอจำแม่จำลูกตัวเองไม่ได้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนที่ตำรวจโรงพักเมืองพัทยาเนี่ย ช่วยกันประสานจนกระทั่งทั้งหมดเนี่ยมาเจอกัน
เดี๋ยวพาน้องเขาไป
เนี่ยค่ะ
ไอ้หลาไปอุ้มน้อง
หญิงสาวคนนี้เธอจำไม่ได้แม้กระทั่งว่าเธอมีลูกมาแล้ว
หนูต้องเข้าไปคุย
คุยไม่ได้หรอกข้างในน้องมันท้อง
อ่ะลองไปฟังเสียงหญิงสาวคนนี้กันก่อนนะคะ
ไม่หนูต้องเข้าไปคุยกับเขารายได้บ้างเหรอ
อืม
แล้วเรามาพัทยามาทำอะไร
จำได้นิดหน่อยแต่ว่าหนู
มาพัทยามาทำอะไรไม่รู้
ตอนแรกป้าหนูเปิดบาร์พัทยา
อืม
หนูก็เลยมาทำงานที่พัทยา
อือฮึ
หนูก็เลยทำบาร์แล้วร้านนั้นมันร้านเล็กหนูก็เลยย้ายมาร้านใหญ่ตรงนี้
อืม
อือฮึ
แล้วทีนี้หนูเมาวันนั้นอะหนูเดินหาพอดีทีนี้
อือฮึ
คือไปเจอพี่เขาพอดี พี่เขาก็เลยชวนหนูหลงทางนั่นแหละเขาก็เลยชวนหนู
อืม
ไปบ้านเขา
เราจำมาทางครอบครัวเราได้ไหม
จำไม่ค่อยได้เลยจำได้แค่นิดหน่อยแต่ว่า
อ๋อมาเจอผู้พี่คนนี้เขา
ใช่
ก็เลยดูแลเรา
ใช่เขาเลยดูแลเขาเลยติดต่อหาได้
อืม
จำครอบครัวตัวเองไม่ได้นะคะซอยบ้านที่จังหวัดชัยภูมิก็จำไม่ได้ค่ะเธอเล่าแต่ว่าเธอมาทำงานที่พัทยาเนี่ยมาทำงานบาร์แล้ววันนั้นก็คือเมาเดินออกมานอกร้านแล้วก็มาเจอกับเพื่อนชายคนนี้แหละคือหลงทางก็เลยอยู่กินกันกับเพื่อนชายคนนี้
มาพัทยา
ทีนี้คุณแม่ค่ะบอกว่าเจอตัวลูกสาวหลังจากนี้จะเอาตัวลูกกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดที่จังหวัดชัยภูมินะคะแล้วตอนแรกที่แจ้งความดำเนินคดีกับฝ่ายชายเนี่ยก็ถอนแจ้งความไม่ติดใจเพื่อนชายของลูกแล้วค่ะ
เรื่องน้องค่ะแต่นี้แม่ก็โล่งแล้วค่ะ
แม่เจอน้องแม่รู้สึกยังไงครับตอนนี้
ค่ะรู้สึกดีใจเลยค่ะ
แล้วน้องเขาจำแม่ได้หรืออะไรไหมครับ
ก็ยังเบลอๆจำแม่ไม่ค่อยได้
แล้วตอนนี้แม่จะพาน้องกลับยังไงอะครับ
ค่ะก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ กำลังจะหารถอยู่ค่ะ
คุณแม่แล้วเบื้องต้นนี่คุณแม่คิดว่าจะถอนแจ้งความไหม
ค่ะ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็จะถอนแจ้งความค่ะ
ใจจริงเราไม่อยากเอาเรื่องเขาหรอก
อ๋อคือ
ค่ะอยากเอาเรื่องค่ะ
อยากเอาลูกกลับอย่างเดียว
อยากเอาลูกกลับอย่างเดียวค่ะ
อืม